รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณและคุณกวี จงกิจถาวรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณกวีจะมาพูดเรื่องที่พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะคะ ได้ขึ้นไปชี้แจงต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติ ถึงสถานการณ์หลังการก่อรัฐประหารในไทย ซึ่งแน่นอนนะคะ มีคำพูดที่เรียกว่าประทับใจทีเดียวนะคะ โดยให้คำมั่นใจนะคะว่าไทยไม่ได้หันหลังให้ประชาธิปไตย เพียงแต่ต้องการเวลาเพื่อสร้างความปรองดองและปฏิรูปการเมืองเท่านั้นค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วผมคิดว่า น่าสนใจมากว่า สุนทรพจน์คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
มีความชัดเจนสั้นที่สุดในประวัติ การพูดนะครับในองค์การสหประชาชาติ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยติดตามมาตลอด คราวนี้เนี่ย สั้นมากมีเพียง 1,400 กว่าคำนะครับ มีทั้งหมด
อืม
50 พารากราฟนะครับ ก็คือ ย่อหน้าทั้งหมด 50 ย่อหน้า แต่ละย่อหน้านี้มีเพียงประโยคหรือ2ประโยคเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีใจความชัดเจนพูดถึงไม่มีการร่ายยาวแบบในสมัยก่อน หรือที่เรียกว่านะครับในบรรดานักร่างสปีดนะครับเขาจะบอกว่าสปีดเนี่ยที่ชอบรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แบบว่ารวมมิตรนะหรือว่าสปีดที่ออกมาจากร้านขาย ทอฟฟี่ ก็คือมีสิ่งทุกอย่างใช่
<chuckles> หลากสีเหรอคะ อืม
คราวนี้ดีมากเพราะว่าตรงประเด็นใน 2-3 ประเด็นนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ความสำคัญของไทยที่ให้กับองค์การสหประชาชาตินะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2ว่าทำไมไทยถึงต้องการที่จะ ปกป้อง ประชาธิปไตยแล้วก็พยายามที่จะ ทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ประเด็นที่3เนี่ยก็จะร่วมมือ
ค่ะ
กับ องค์การสหประชาชาติต่อไป พร้อมกับตบท้ายบอกว่านี่นะ เราจะสมัครเป็นสมาชิกของ คณะมนตรีว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะ ในปีหน้าต่อนะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นมาแล้ว1ครั้ง
ค่ะ
ติดใจมากก็เลยต้องเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าการที่จะเข้า
ค่ะ
คณะมนตรีเรื่องสิทธิมนุษยชนในยุคนี้นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ยังแถมด้วยนะครับ บอกว่า
ค่ะ
พร้อมนะจะสมัครเข้าเป็น สมาชิกที่ ไม่ถาวรนะครับ อยู่ในคณะมนตรี องค์การสหประชาชาตินะครับในอีก3ปีข้างหน้านะครับ ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นก็พูดถึงความพยายามของ ไทยที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติหรือเรื่องเกี่ยวกับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับต้องขอชมนะครับว่า สปีชคราวนี้สั้นกระชับนะครับเหมือนกับที่ผมเคยอ่านและชื่นชมสปีชของสิงคโปร์นะครับต้องขอชมคนเขียนแล้วก็ จุดยืนของไทยด้วยครับ
ค่ะก็ถือว่าสั้นกระชับได้ใจความครบถ้วนเลยนะคะไม่ต้องร่ายยาว อันนี้มันไม่มียุคนั้นแล้วใช่ไหมคะที่บอกว่าน้ำท่วมทุ่งบกบุ้งโหลงเหรงอะค่ะ
อ๋อซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนเขียนสปีชเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่มีโฟกัสอยากจะพูดทุกเรื่องแต่อาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากมีการยึดอำนาจแล้วประเด็นมันชัดขึ้นว่า1 2 3ไม่ต้อง บรรยายมากทั้งโลก รู้กันและผมคิดว่านี่จะเป็นจุดยืนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องแสดงให้เห็นว่านโยบายที่ประกาศออกมา 3-4 เดือนที่ผ่านมาจะต้องเป็นจริงทำให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับผมต้องเน้นทำให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าการรณรงค์คืนความสุขเนี่ยความสุขเนี่ยหลายคนบอกว่าจับต้องไม่ได้นะครับเราก็สุขแบบไทยๆร้องรำทำเพลงไป ตอนนี้ทาง องค์กรระหว่างประเทศประชาคมระหว่างประเทศที่จะสนับสนุนไทยให้เป็น สมาชิกในคณะมนตรี เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนแล้วก็ที่นั่งในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาต้องดู สิ่งที่เป็นรูปธรรมว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับตอนนี้เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราดีขึ้นมากแต่ยังไม่ดีพอที่จะ แตะตา กรรมการนะครับไอ้นี้สำคัญเรายังมีเวลาครับ2 ปีฉะนั้นเราเป็นจำเป็นนะครับคนที่รับผิดชอบในระดับสูงเนี่ยควรจะมีการเตรียมยุทธศาสตร์ทางด้าน สื่อสารมวลชนในการ ให้ความรู้ต่อเนื่องนะครับเรามีนิสัยอย่างหนึ่งนะครับคือบอกโอ๊ยตอบไปแล้วนี่เราอธิบายไปแล้วเสร็จแล้วก็จบ การใช้ยุทธศาสตร์การอธิบายทางด้านข่าวสารนะครับจะต้องทำติดต่อกันแบบโฆษณานะครับอย่างโฆษณาขายเครื่องดื่มหรือว่าขาย ยาสระผมเนี่ยจะต้องทำต่อเนื่องจนให้ ถ้อยคำหรือความรู้สึกนั้นเปลี่ยนไปฉะนั้นผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องมี การรณรงค์อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ายังมี
ค่ะ
เท่าที่ดูมันนะครับติดตามเนี่ยมีความเข้าใจผิดแล้วก็ ไม่เข้าใจว่าประเทศไทยทำอะไรอยู่แล้วก็ทางฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้ให้ความสนใจนะครับก็บอกอธิบายไปแล้วถ้ามีปัญหาทำไมไม่มาถามไปลงข่าวอย่างนี้ไม่น่าลงนะไม่ดีไม่ให้ความสำคัญประเทศทำลายประเทศไม่ถูกครับเราจะต้อง มีแบบแผนการรณรงค์ที่เป็นระบบนะครับเพราะว่าของแบบนี้ความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนบทบาทของไทยในเวทีการเมืองระหว่างประเทศน้อยคนที่จะทราบครับผมเองเป็นนักข่าวติดตามมานี่นะครับ
ค่ะ
ทราบเรื่องนี้ดีแต่ก็ต้องใช้ความพยายามในติดตามข่าวต้องหาข้อมูลเอาเองนะครับไม่ได้อยู่ๆก็มีคนมาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะโดยเฉพาะการชี้แจงเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยที่ทำไมถึงต้องยึดอำนาจเนี่ยอันนี้น่าสนใจ ที่พลเอกธนศักดิ์บอกว่า ได้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่นำไปสู่วิกฤตการเมืองเมื่อปีพ.ศ. 2557 และขณะนี้ไทยกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านแต่ก็ยืนยันนะคะโดยให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทยนั้นให้การยึดมั่นต่อหลักประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนอย่างที่คุณกวีว่าและก็รู้ดีว่าไม่อาจสวนกระแสประชาธิปไตยได้ค่ะ
นั่นถูกต้องเลยผมว่า
ค่ะ
คำที่ว่าไม่สามารถสวนกระแสประชาธิปไตยเป็นหลักประกันที่ดีแต่ตอนนี้เนี่ยพูดใครๆก็พูดได้ประเทศที่เป็น เผด็จการก็พูดว่าเขาก็รักษาประชาธิปไตยประเทศไทยจะต้องมีอะไรที่พิเศษมากกว่านั้นผมคิดว่า พลเอกธนศักดิ์เนี่ยได้ บ่งชี้ชัดถึงความตั้งใจของไทยในเวทีการเมืองโลกที่มีผู้นำมาจาก193ประเทศเราจะต้องทำให้มันประจักษ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำให้ประจักษ์เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่าเรามีองค์กรต่างๆที่เฝ้าดูการกระทำของเราและในประเด็นหลายๆอย่างนะครับที่น่าสนใจก็คือ รัฐบาลเนี่ยบางครั้งนะครับ ก็น่าสนใจมากบอกแล้วอธิบายไปแล้วนี่เราโปร่งใสมากทำไมคุณยังมา จับตามองเราในแง่ไม่ดีไม่ใช่หรอกครับ
ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องมียุทธศาสตร์ที่มี การอธิบายอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต้องทำกันทุกวี่ทุกวันทุกนาทีรวมทั้ง การที่ผู้นำเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์ผมคิดว่า พลเอกธนศักดิ์เนี่ยทำงานครั้งนี้ได้ดีผมยังแปลกใจมากเลยนะครับว่า speech คราวนี้นี่ดีมากนะครับ เพราะผมอ่าน speech ของรัฐมนตรีต่างประเทศไทยมานะครับไม่รู้กี่สมัยแล้วเป็นร้อยร้อย speech เนี่ยคราวนี้เป็น
ค่ะ
speech ที่เรียกว่าง่ายที่สุดอ่านแล้วเข้าใจนะครับตรงประเด็นแต่ตอนนี้เนี่ยครับ ประเทศไทยเนี่ยพูดเนี่ยเก่งมีความตั้งใจดีแต่พอถึงเวลาปฏิบัติการไม่เต็มร้อย และนี่คือประเด็นนะครับและประเทศไทยเนี่ยมีจุดแข็งเยอะนะครับช่วงนี้ซึ่งต้องอธิบายหน่อยนะครับหลายคนนี่มักจะตั้งว่าเอ๊ะทำไมองค์กรระหว่างประเทศจึงพุ่งมาที่ประเทศไทยจับตาประเทศไทยสาเหตุหลักก็คือว่าองค์กรที่ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนดูแลเรื่องเสรีภาพสื่อนะครับมีความมุ่งหวังในตัวประเทศไทยที่ค่อนข้างสูงเขามีความมุ่งหวังว่าประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่เคารพสิทธิมนุษยชนเสรีภาพเขาถึงหวังมากๆว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะให้
ค่ะ
มีขอบเขตนะครับที่มีเสรีภาพเหมือนในอดีต นะครับฉะนั้นอย่าไปทำลายอย่าโมโหหรือใช้มาตรการอะไรที่แบบว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Tit for tat นะครับเกลือจิ้มเกลือไม่มีประโยชน์เราจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็สังคมที่มีเสรีภาพสื่อเนี่ยจะดีกว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับเราก็ต้องให้ความรู้สื่อนะครับ
แต่ดูเหมือนสุนทรพจน์ครั้งนี้นอกจากจะโดนใจคุณกวีแล้วนะคะ ก็น่าจะโดนใจสหประชาชาติด้วยเหมือนกัน เพราะว่าไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็จะโยงเข้าในเรื่องของประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนค่ะ อย่างเช่นบอกว่าการพัฒนาไม่ได้จำกัดอยู่ที่ GDP หรือว่ายอดผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ แต่ว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องควบคู่ไปกับประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน สันติภาพและความมั่นคง ซึ่งเป็นเสาหลักของสหประชาชาติ อันนี้โดนไหมคะ
อันนี้โดนใจฮะแล้วก็ผมคิดว่าคนเขียนสปีชอันนี้เนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
เกมการเมืองในระดับโลกฉะนั้น
ค่ะ
ทุกประเด็นตรงจุดหมดนะครับเหมือนกับ ฝังเข็มจีนเลยเรียกว่าตรงจุดเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ประเด็นก็คือว่าตรงจุดแล้วยังไงล่ะ
อืม
แล้วยังไงล่ะ
ค่ะ
นะครับต้องถามรัฐบาลนะครับต้องถามนายกรัฐมนตรีนะครับของเรานะครับว่าแล้วยังไงล่ะเราพูดตรงจุดหมดตอนนี้ต้องทำให้เห็น ข้อสงสัยชาวต่างประเทศที่มีเปิดให้มันหมดประเทศไทยเนี่ยไม่มีอะไรเสียแล้วหรอกครับทุกอย่างตอนนี้นี่นะครับมันโปร่งใสนะครับ
ค่ะ
เหมือน หญิงชายที่เปลือยกายมาเห็นชัดทุกอย่างไม่ต้องห่วงเราเป็นยังไงไม่ต้องไปเสแสร้งแล้วครับเราบอกว่าเราเป็นรัฐทหารที่มาจาก การเลือกตั้งที่เกิดจากการยึดอำนาจก็บอกไปแล้วดู ผลลัพธ์การกระทำให้มันเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าสังคมเราเป็นยังไงไม่ต้องไปบอกหรอกให้มันรู้ไปเลยใช้การกระทำนะครับแล้วก็เวลามันสั้นเข้ามา งวดเข้ามาเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับการรณรงค์เพื่อที่จะเข้าเป็นคณะมนตรีของสิทธิมนุษยชนนะครับอีก2ปีปีหน้าเองด้วยนะครับแล้วก็ขององค์การสหประชาชาติอีกก็ไม่นานนะครับต้องทำด้วยความตั้งใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ เราไม่ควรลืมนะครับว่า ท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็เข้าประชุมอาเซียนเป็นครั้งแรกที่นคร นิวยอร์กนะครับเขาเรียกว่าเป็นงานเสริมจากการประชุมขององค์การสหประชาชาติก็ครั้งนี้ก็สำคัญก็มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในซีเรีย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อิรักทำให้อาเซียนเนี่ยรู้สึกร้อนใจต้องออกแถลงการณ์ออกมา
ค่ะ
หน้านะครับพูดถึงความห่วงใยในสถานการณ์การใช้ความรุนแรงในอิหร่านในอิรักกับซีเรียครับ
ซีเรีย ค่ะ ก็ดูเหมือนทางสหรัฐเองเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนจะไม่ยอมรับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร แต่ดูไปดูมา ทำท่าว่าจะมาเกี้ยวพาราสีขอเสียงสนับสนุนเรา เพราะว่าตอนนี้สหรัฐเข้าไปใช้ปฏิบัติการทางอากาศในซีเรียแล้วนะคะ
ใช่ตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าฐานะไทยในเวทีการเมืองโลกนะครับดีขึ้นมากหลังจากมี
ค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาเรามีหน้ามีตาขึ้นตอนนี้
ค่ะ
ต้องพูดได้เลยนะครับว่าทุกประเทศเนี่ย ได้กลับ เข้ามาพัวพันแล้วก็ยอมรับรัฐบาลไทยแต่เราเนี่ยยังมีชนักติดหลังอยู่ฉะนั้นในช่วงเปลี่ยนผ่านเราจำเป็นที่จะต้องนำสิ่งที่เราประกาศในเวทีการเมืองโลกในองค์การสหประชาชาตินำมาปฏิบัติให้ครบถ้วนนะครับโดยเร็วและผมคิดว่า รัฐบาลชุดนี้ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรอีกแล้วครับ
ค่ะ แต่ก็ยังมีรวมถึงการให้เสรีภาพของประชาชนถ้าถามว่ามีไหมก็ยังมีนะคะ ในสุนทรพจน์ก็บอกว่าการพัฒนาจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตประชาชนและเปิดโอกาสสู่อนาคตที่ดีขึ้น แล้วก็จำเป็นต้องเพิ่มอำนาจให้กับคนชุมชนและสังคม พร้อมกับหยิบยกเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่เน้นสร้างความเข้มแข็งของระดับชุมชนด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยผมอย่าง ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับถูกจุด
ค่ะ
เหมือนกับฝังเข็มเดี้ยเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงประเด็นตอนนี้จะทำอย่างไรให้มันเป็นรูปธรรมให้เห็นอย่างที่พูดนะครับเพื่อให้ประชาคมโลกเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ภาพลักษณ์ของไทยเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทันทีฉะนั้นถ้าสื่อยังไม่เสรีและทุกวันเนี่ยมีข่าวออกมาว่ารัฐบาลไม่พอใจกับสื่อนะครับมีหวังนะครับทุกอย่างจะพังทลายนะครับอันนี้เป็นคำเตือนที่มาจากนะครับในกรณีนี้ซึ่งผมเองก็อยู่ในวงการสื่อมานานฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องใช้เสรีภาพสื่อในการส่งข่าวสารพวกนี้ให้เห็นว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็พยายามทำนะครับถ้ามีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยเราก็แสดงให้เห็นอธิบายอย่างที่เราอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการกดขี่แรงงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับต้องขอชมนะครับว่า กระทรวงต่างประเทศกลุ่มที่ทำเรื่อง การรักพามนุษย์เนี่ยได้พยายามมากรวมทั้งกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
พยายามที่จะหาคนผิดแล้วก็ทำโทษนะครับ จึงอธิบายได้ว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาไม่ได้ลงโทษไงถึงแม้ว่าจะลดให้ไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกับเกาหลีเหนือนะครับซึ่งทำให้ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ขายหน้ามากประเด็นเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนเนี่ยเขาชื่นชมว่าเราได้ทำอะไรไปฉะนั้นเวลาประเทศไทยทำอะไรจริงๆเนี่ยมันเห็นผลขอให้ทำจริงนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมและยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราทำได้
อืม
15-16 เดือนนี้นะครับยุคเปลี่ยนผ่าน เหมือนกับฝังเข็มฝังให้ถูกจุดนะครับ เรียกว่าทิ่มแทงกันให้ตรงจุดไปเลยแล้วก็ให้มีผล
อืมค่ะตอนนี้พอพูดถึงเวทีโลกเอาละค่ะเรานั้นโดดเด่นแล้วคุณกวีก็เห็นด้วยนะคะเห็นได้ชัดว่า ทั่วโลกเนี่ยยอมรับเรามากขึ้นตอนนี้ในเวทีอาเซียนเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยเรียกว่าเป๋ไปพักหนึ่งนะคะนู่นตั้งแต่ถูกล้มการประชุมอาเซียนที่พัทยาแล้วก็เรื่อยมาเหมือนกับไทยเนี่ยหายไปจากอาเซียนเลยนะคะปล่อยให้อินโดนีเซียสิงคโปร์โดดเด่นอยู่และตอนนี้นะคะตอนนี้เรากลับมาได้หรือยัง
ยังไม่ได้กลับมาเพราะว่ายังมีชนักติดหลังอยู่แต่ผมคิดว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนที่จะมีขึ้นในวันที่ 11-12 ที่กรุงเนปิดอร์นะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นโอกาสดีที่จะให้ผู้นำของรัฐบาลนะครับแสดงให้เห็นเจตนารมณ์ที่แท้จริงของรัฐบาลไทยว่ามีอะไรและจะมีผลอย่างไรต่ออาเซียนสิ่งที่ผมดีใจก็คือว่าคณะรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญต่อบทบาทไทยในการสู่ประชาคมอาเซียนอย่างชัดเจนนะครับแต่ผลที่ตามมาก็ต้องให้ชัดเจนในการแก้ไขกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่จะทำให้เราเข้าสู่ประชาคมได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์นะครับยังเหลือเวลาอีก
ค่ะ
447 วันนะครับผมก็เคาน์ดาวน์อยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างเราทำได้เยอะเลยและควรทำด้วยในขณะนี้ถ้าประเทศไทยสามารถ นำ ข้อปฏิบัติการทั้งหมดหรือเรียกว่า action plan นะครับทำให้ครบถ้วนเต็มร้อยหรือทำมากกว่านั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่าเราให้ความสำคัญอาเซียนเพราะว่า แผนปฏิบัติการมันเป็นตัวฟ้องว่าประเทศไทยเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับตอนนี้ประเทศไทยให้คะแนนตัวเองนะครับว่าเราสามารถทำให้
ค่ะ
แผนปฏิบัติการได้ทั้งหมดประมาณ 90% นะครับซึ่งเป็นการเข้าข้างตัวเองนะครับที่เขาเรียกว่า
ค่ะ เออ
scoreboard ก็ต้องขอชมนะครับ 90% นี่ก็สูงมากแต่ผมคิดว่าถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ
อืม
80% เพราะว่าบางอย่างเพิ่งเริ่มทำ นะครับก็เรียกว่าเรา
80 ก็ยังสูงเนาะ
ใช่
ค่ะ
เรียกว่าดีที่สุดแล้วล่ะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าประเทศเขา ปลอดโปร่งโปร่งใสอย่างสิงคโปร์นะครับเราก็เรียกว่ามาอันดับหนึ่งแล้วล่ะซึ่งมีการเตรียมพร้อมนะครับผมย้ำในรายการนี้อยู่เสมอว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมมากที่สุดนะครับบางคนก็บอกไม่พร้อมไม่พร้อมเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ดีมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ไม่เกี่ยวเนาะค่ะ
มันเกี่ยวบ้างแต่มันเป็น หลายๆประเด็นแต่โดยทั่วๆไปแล้วเรามีความรู้สึกความตระหนักถึงความเป็นประชาคมอาเซียนสูงฉะนั้นเราจะต้องแก้ไขให้ถูกจุดนะครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วมีรัฐบาลซึ่งมีอำนาจทำในสิ่งซึ่งไม่ต้องนะครับ แตกแยกหมายความว่ารวมจุดกันเลยโดยเฉพาะยิ่งกฎข้อบังคับในการค้าขายอะไรต่างๆนะครับในการระเบียบอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าการบริการนะครับต้องทำครับในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งทำได้ก่อนที่จะมีการประชุมซัมมิตนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอย่างเช่น เวลาไปพูดที่องค์การสหประชาชาติเราก็จะบอกว่าเราได้ทำอะไรไปฉะนั้นเราจะไป ประชุมสุดยอดที่อาเซียนที่กรุงเนปิดอร์เนี่ยเราก็ทำให้หมดเลยแล้วก็ประกาศเลยเห็นไหม เราเนี่ยได้ทำเหล่านี้แล้วเราเนี่ยมั่นใจในอาเซียนมากไม่ต้องห่วงสถานการณ์การเมืองที่พวกอาเซียนด้วยกันเป็นห่วงว่าจะทำลายการสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยไม่ต้องห่วงอีกต่อไปแล้วเราเป็นสมาชิกที่มีความมั่นคงเหมือนเดิมไง
ค่ะ อืมค่ะแต่พูดถึงนะคะคุณกวีคนอาเซียนเนี่ยเก่งจะตายเวลาที่พูดภาษากันไม่รู้เรื่องเนี่ยแต่ซื้อของกันสบายเลยเพราะว่ามีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือแล้วเขาก็จะกดตัวเลขให้ดูว่าเท่านั้นเท่านี้ก็ซื้อของกันได้นะคะขนาดคนจีนกับคนไทยเนี่ยพูดกันไม่รู้เรื่องเขากดตัวเลขเลยเข้าใจนะคะ
ใช่นี่คือวิธีการ ติดต่อฉะนั้นเนี่ย คนประเด็นที่มักจะบอกว่าไทยไม่พร้อมทำให้รู้สึกว่าไทยเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรไม่จริงนะครับไทยมีความพร้อมแต่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มบางสิ่งบางอย่างความเข้มข้นในเรื่องมาตรการปฏิบัตินะครับแล้วผมคิดว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่
อืม
ต้อนรับให้บริการแล้วก็ ชาวต่างประเทศเข้ามาฉะนั้นเราได้เปรียบเราไม่กลัวชาวต่างประเทศนะครับตอนนี้เริ่มมีความเข้มงวดแล้วนะครับในการตรวจสอบนักเดินทางไปต่างประเทศนะครับเพราะว่ามีมติขององค์การสหประชาชาติให้ทุกประเทศเข้มงวด
ค่ะ
ต่อ คนของประเทศเขานะครับที่จะเดินทางออกเพราะว่ากลัวว่าจะเข้าไปในซีเรียร่วมกับขบวนการก่อการร้ายไอซิสนะครับซึ่งตอนนี้มีกว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
80 ประเทศแล้วนะครับแล้วก็ทาง CIA FBI ของ สหรัฐบอกว่ามีนักรบพวกนี้เนี่ยกว่า 15,000 คนครับ
อืมเขากลัวว่าไอ้ตอนเดินทางไปเนี่ยก็ไปร่วมรบแหละเขากลัวว่าถึงเวลากลับมาเนี่ยจะมาก่อเหตุร้ายในบ้านตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าในยุคที่ผ่านมา 20 กว่าปีที่ผ่านมาสถานการณ์รบในอัฟกานิสถานอิรักก็มีคนในภูมิภาคนี้จากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียแม้กระทั่งสิงคโปร์นะครับเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ใช้ประสบการณ์ที่มีในการสู้รบในการทำระเบิดเคลื่อนที่ต่างๆนะครับมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินโดนีเซียแล้วก็ทางภาคใต้ของไทยบางครั้งก็มีข่าวว่า มีคนไปฝึกนะครับแต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
มาแสดงเท่านั้นเองครับ
สนับสนุน ค่ะแต่ของเราเนี่ยก็เป็นจุดที่ชาวต่างชาติเนี่ยไหลเข้าไหลออกเยอะมากเลยนะคะคุณกวีคะ
อ๋อแน่นอนประเทศไทยเนี่ยมีระบบการตรวจสอบการเข้าเมืองที่ห่วยมากๆนะครับต้องใช้คำว่าห่วยเพราะว่าเราเนี่ยพอถึงเวลาเราบอกว่าเราจะปรับฟื้นฟูเศรษฐกิจเราก็ให้มาขอวีซ่าได้ประเทศเรามีการเปลี่ยนแปลงระเบียบวีซ่าขึ้นลงมากที่สุดนะครับในโลก
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ไว้เราค่อยคุยในรายการนี้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีพาสปอร์ตเดินทางได้แค่67ประเทศซึ่งน้อยมากสิงคโปร์ไปได้ทั่วโลกถึง140กว่าประเทศ147ประเทศ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งน่าเสียดายประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นพาสปอร์ตที่ทุกคนรักแล้วก็เดินทางได้ทั่วโลก
ทั้งที่เราเนี่ยประเทศไหนมาเมืองไทยเราก็ให้เข้าง่ายๆเลยนะคะคุณกวีคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องการ เงินเขาไงเราต้องการให้เขามาท่องเที่ยวไงนะครับแล้วตอนนี้ประเทศไทยก็เป็นแหล่ง
อืม
ชุมนุมของอาชญากรรมข้ามชาติมาเมืองไทยสบายนะครับไปพัทยาไปภูเก็ตตั้งกงตั้งแก๊งอะไรนะครับแม้กระทั่งกรมตำรวจเองยังยอมรับเลยนะครับว่ามีกลุ่มแก๊งร้ายเนี่ยมากกว่า100ประเทศนะครับเข้ามา
อืม
ในประเทศไทย
คือตอนนี้ปัญหาที่เรากำลังต่อสู้อยู่ก็คือเรื่องแก๊งที่ทำหนังสือเดินทางปลอมพวกทำบัตรเครดิตปลอมแล้วก็พวกแก๊ง call center ต่างๆนะคะที่เรากำลังสู้รบปรบมือกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะอย่างเดียวนะครับหลายคนยังใช้
ค่ะ
สถานที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งวางแผนพิมพ์แบงก์ปลอมติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าประเทศไทยเป็นสังคมที่อยู่ง่ายนะครับไม่มีใคร
อืม ค่ะ ค่ะ
มาติดตามนะครับต่างฝ่ายต่างอยู่ใครจะทำอะไรก็ทำถ้าคุณไม่มารบกวนก็ไม่มีใครว่านะครับวายร้ายเข้ามาเขาก็อยู่นะครับรายการนี้เคยบอกแล้วนะครับว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในหน่วยตำรวจอินเตอร์โปลเขาบอกว่าในรอบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
วายร้ายที่อยู่FBI 10 คนแรก most wanted list นะครับ6 นะครับถูกจับได้ในเมืองไทยนะครับอันนี้อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ
เออ อืม เขารู้กันทั่วแล้วคุณกวีบอกมาอย่างนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงพอดีแต่ว่าพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะคนที่ติดตามสถานการณ์การประท้วงในฮ่องกงเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณกวีจะมาคุยให้ฟังนะคะเรื่องจีนกับฮ่องกงนี่เรื่องใหญ่นะคะไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนึกว่าจะอยู่กันอย่างสงบนะคะหนึ่งประเทศสองระบบแต่ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาคนฮ่องกงรู้สึกว่าเหมือนเอ๊ะทำไมมันเหมือนถูกรัดแน่นเข้าแน่นเข้าหายใจไม่ออกนะคะอยากมีผู้นำเป็นของตนเองก็ทำไม่ได้ต้องให้จีนเลือกให้นะคะคุณกวีคะ
ใช่ ใช่แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับอาเซียนด้วยเพราะว่าฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
พยายามที่จะมี ข้อตกลง เสรีการค้า
ค่ะ
กับอาเซียนนะครับ
อืม
ถ้าฮ่องกงมีอะไรเป็นไปแรงกดดันจากจีนต่ออาเซียนก็จะเพิ่มมากขึ้นไว้เราคุยกันพรุ่งนี้ครับ
อืม ค่ะค่ะวันนี้เวลาหมดลงพอดีค่ะขอบคุณคุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย